สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น MacBook Air นะครับ ตัวนี้โมเดล เอ สองหนึ่งเจ็ดเก้า ครับผม ก็ลูกค้ามาในอาการจอแตกนะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ลูกค้าปิดฝาโดยที่ยังมีสายชาร์จพาดอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ก็เลยทำให้หน้าจอนะครับ แตกไปเลย ก็นี้มามาเปลี่ยนจอในครับผม เป็นจอในแบบ second hand นะครับ อันนี้จะเป็นสภาพจอเก่าของลูกค้านะครับ ที่แตก นี่ครับ จะเป็นรอยแตก <coughs> ก็อันนี้เรียบร้อยครับ ก็ช่างต่ายก็ทำการเปลี่ยนจอให้เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะส่งเครื่องคืนให้ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ เปลี่ยนจอนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Smile IT Service ได้เลยครับ วันนี้ก็ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ